พอรู้สึกว่ามันแปลงร่างรอบหนึ่งแล้วค่ะมันก็มันก็บูทเป็นขั้นสุดยอดอีกรอบนึง
มันทำไงมันทำได้ไงวะ
ไม่รู้ มันเจอพระเอกต่อยหน้าไอ้เหี้ยพลังหายสัตว์กับร่างปกติ
เอาแล้วพี่อันอ่านที่ไหน
ผมก็เปิดเล่นๆดูอ่ะเปิดใน ยูทูบ ยูทูบ มันก็เจอไอ้เหี้ยมันเอามาไปทำเป็นคลิปไงแต่มันแบบฉากสุดท้ายอะ ที่จริงวันพันธ์อ่ะมันไปตอนไกลมากแล้วไอ้ที่เป็นอาจารย์วันวาดอ่ะ
부셔버리지 못하다니 다만
คือภาพมันเหี้ยมาก
ใช้โปรแกรมอะไร stream ไหม ไม่เคยใช้ ผมว่าไอ้หัวหน้าสมาคมมนุษย์ประหลาดนี่ก็น่าจะโดนหน้าเดียวเหมือนกัน
ไม่รู้ว่ามัน ไอ้หลังสู้กับกาโร่แล้วไปเจอหัวหน้า นั่นหรือเปล่าถ้าไปเจอก็แสดงว่ามันต้องเก่งกว่ากาโร่
หัวหน้ามนุษย์ประหลาดเหรอ
เอ่อไม่รู้ไงผมไม่ผมไม่ตามในเรื่องมาก่อนดูแค่แบบ
เออ
ไม่กี่ช็อตอะไรเงี้ย
แต่จริงๆแต่จริงๆผมว่ากาโร่มันเก่งกว่ามนุษย์ประหลาดบางที
มันเก่งแล้ว มันมีวิทยายุทธแล้วมันเที่ยหลายๆอย่างมันก็เลย แต่มันมีจุดมุ่งมั่นอารมณ์ประมาณว่า มันแบบว่ามันอยากเป็นปีศาจเลยแต่มันจะใช้ความชั่วร้ายในการทำให้โลกสงบแต่ว่า
อืม
พลังไม่เห็นไม่เหี้ยที่เหี้ยจริง
เนี่ยเนี่ยเห็นไหมบ้านแม่ง โบคุโนฮิโร่แม่งขนาดเพจเพจฮิกาจูแม่งอวยเลย
천진검보다야 당연 못 미치네만 자네도 좀 하는구만.
เนี่ย
ฮีโร่อะคาเดเมีย
그럼 위층으로 올라오 게나.
ถึงกับเพจฮิกาจูแม่งอวยปกติเพจที่แม่งจะแซวอย่างเดียวนะ
ผมไอ ฮีโร่อะคาเดเมียผมอ่านถึงแค่ตอนที่มันเปลี่ยนจากมือเป็นเท้าแล้วอะ
พี่อันอ่านเหรอ
เอออ่านอ่านถึงแค่มันเปลี่ยนจากมือเป็นเท้าอะ
โอ้ยอ่านตอนปัจจุบันแล้ว
ขี้เกียจอ่าน
อ่านซ้ำสองรอบแล้วจากรอบแบบ รอนานแบบกลับไปอ่านตอนที่หนึ่งจนถึงตอนปัจจุบัน
어쩌다 어디 도전자 다 올라가는구먼. 저런 녀석들이 올라가면 안 되는데.
เนื้อเรื่องมันดีมันแบบตัวละครมันเติบโตไปเรื่อยๆอะ
อืม แต่รู้สึกรู้สึกเหมือนที่มันพูดไว้ตั้งแต่
다른 도전 자가 나타났구만.
ที่มันพูดไว้ตั้งแต่เริ่มต้นแบบ
그럼 마지막까지 잘 살아남게나.
อะไรนี่คือ นี่คือเรื่องราวประมาณว่าแบบมันกลับมาเล่าไหม
ไม่ใช่มันไม่เป็นอะไรแค่
มันพูดมันพูดมันพูดไว้ตอนต้นเรื่องว่าอะไรนี่คือแบบเรื่องราวคนนี้มันจะเป็นฮีโร่ที่ที่อันดับหนึ่งอะไรแค่
เป็นเรื่องเล่าปะ
เออเหมือนกับเรื่องเล่า
จบก็อาจจะเป็นแบบคนนั่งเล่าอยู่อะ
เออหรือไม่ก็แบบตัดมาที่แบบกำลังจะตายแบบเล่าของลองอ่านนี่ดิ Attack of Titan
เนี่ยตอนหลังมันโคตรพีคอะไอ้สัส
ไม่อ่านอะสู้กับยักษ์
ท้ายๆนี่เริ่มพีค เนื้อเรื่องเนื้อเรื่องมันเริ่มพีคอะไอ้แถวไททันอะ
ไททันเหรอ เออ บาสแม่งไม่อ่าน
ดีนะเว้ยมันก็ดีอะแต่มัน มันก็พอเดาทางได้แต่มันก็ยากอยู่
แต่ ไอเนี่ยไลเนอร์ไม่จะกลับมาเป็นอยู่ฝั่ง
ได้หักหลังมา
เออ กลายเป็นแม่งมี ตัวโหดสองตัวเพิ่มอีกมิคาสะกับไอเนี่ย รีไว
ได้อ่านเรื่องอะไรวะเดนมาร์กเดนมาร์กอะไรอ่านกูมารู้
또 다른 도전자가 나타났구만. 그럼 마지막까지 잘 살아남게나.
อ้าวไอ้สัตว์มีดราม่า
ดราม่าอะไรวะ
ในกลุ่มในกลุ่มโดต้าซูเปอร์มาร์เก็ต มีคนใช้ไปหลอกขายของฝรั่งไอ้สัตว์ ขายไปก็โอนแล้วทิ้งอย่างนี้เนี่ย โคตรเหี้ย สองพันบาท อืมมีคนเอามาโพสต์ลงโดต้าถูดราม่า
아직 끝이 아니네. 마지막 도전자가 올라오고 있어. 잘 마무리하게나.
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다. 조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.
역시 자네가 살아남을 줄 알았네. 다음 층에서도 건투를 비네.
아직 사용할 수 없습니다.
아이고, 아유, 선사 기력환으로 대업을 도울 자를 신중하게 선택하십시오.
우리 무용단은 이곳을 자랑.
부른 지가 언젠데 이리 늦어? 에이. 자네가 선택한 놈과 얼마나 서로 합이 맞는지 지켜보겠네.
조건이 맞지 않아 사용할 수 없.
나의 합격지!
아직 사용할 수 없습니다.
ไอ้สัตว์คนภาคช็อตช็อตที่กูแบบ มีโอ้ยคนภาคไอ้สัตว์ช็อตที่กูตายน่าจะเป็นเรื่องนั้น
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.
ไอ้เหี้ยโอ
ไอ้จ๋า
เออไอ้จ๋า
ดูกูไม่ได้ไอ้จ๋า
ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์มึงไม่แถวหน้าสุดเลย
เออบอกมันเป็นแนวนี้แหละ ด่าไม่บ้าเลย โอตาคุเถอะ
กูคุย
ฮะ ดุจัง ดุจังวะ
โอตาคุ คุย
ด่าบ้านเลย
เออบ่าวด่าปั๊บ
อะไรวะมัน
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.
제법 힘을 맞출 줄은 아는구만. 하지만 앞으로 더 힘들 테니 마음 단단히 먹게.
무공은 힘과 정확도도 중요하지만 속도도 중요하지. 여긴 뭐 복잡한 거 없어. 빨리 부수면 돼. 천진권은 저것들이 움직이기도 전에 전부 부셔버리곤 했지.
아직 사용할 수 없습니다.
조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다. 조건이 맞지 않아 사용할 수 없습니다.